นั่งใหม่นั่งใหม่ เออนั่งแบบนี้แล้ว
<laughs> อึดบ่ลูก ของเล่นเฮามันอึดเนาะลูกเนาะเฮาก็เล่นไปตามที่มันมีเนาะลูกเนาะ <laughs> เออเอาดึงเด้อดึงดังเด้อเดืองดังเด้อเดืองดังเด้อเดืองดัง พ่อบ่ได้เอิ้นให้มาหาพ่อลูก
ก็นึกว่าดูเพลงไง ช้างไหนช้างอุ้ยช้างสีชมพูไหนช้างไหนเต่าลูกคะไหนเต่าคะลูก ไหนเต่าเต่าไหนไหนน้องชี้เต่าลูกเต่าอยู่ไหนตัวไหนเต่าไม่ใช่เต่าอยู่บ้านยาย ไม่ใช่
สิแม่นบ่จัก
เออสีไป ยีราฟยีราฟ ยีราฟไหนพี่ช้างลูกพี่ช้างไหนตัวไหนช้างชี้ชี้ตัวไหนช้างลูก
จ้า
ไหนช้างชี้ชี้ไหนตัวไหนช้าง เอาเปะ อะไร
โอ้ยซาแล้วซาแล้วแนวนี้ ตำรา
อะไรหนูจะดูอะไรคะ
บ่ได้ดอก
นี่ไม่น้องจะดู cat cat คืออะไร cat คือแมว
ฮะ มา
น้องดูหมา
ว
เปิดเลยลูกเปิด แกะออก
มา ว
แกะออกเป็นไหมอ่ะแกะออกลูกนี่ไงแม่แกะให้ ซาโรดลูกปัตยู เอ้าอะไรอ่ะ อะไรมันคืออะไรคะไหนแม่ดูหน่อย
ไม่เจอ
ว้าวเอาชาเอาหมวดอาหารลูก
เราไม่รู้หรอก อืม โอ้ พอละ